แม่ตาย่างมากับไก่เตอะไปแล้วพี่น้อง ไก่สิฮอดตลาดละ ยืนเศร้ามีแหงหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ อากาศดีๆเนาะพี่น้องเนาะ มีรถเขาเจ้ามาแม่ตาสต็อปเป้ไว้พี่น้องเนาะ ย่างลินไปนำกันต่อพี่น้อง ธรรมชาติดีขนาดพี่น้องเอ้ย อากาศดีเห็นบ่ แสงตะเวนพี่น้องเอ้ย ยากที่สิเห็นแสงแดดมันพี่น้องคันเห็นแสงแดดแล้วก็ดีใจ อืม อืมอุ้ยตายลูกค่อย เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเกือบล้ม วางแต่ท้ายบ่เบิ่งย่าง อืม นี่คนไปตลาดแม่ตาก็ไปทางนี้พี่น้องเอ้ย ย่างไปตลาดใกล้สิฮอดละ อีกคุดนี่ก็ฮอดละพี่น้อง ตามทางรถไฟเห็นบ่พี่น้อง นี่ก็ทางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ ย่างข้ามทางรถไฟนี่อันนี้ก็ไปนี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ย่างไปกันต่อ มีคนมาไหม ถ่ายต่อพี่น้อง นี่ไก่สิฮอดตลาดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วเดี๋ยวเห็นละตลาดน้อยๆพี่น้องเอ้ย นี่นะ โอ้ยมีรถมาพี่น้อง เอ๊บ นี่ นั่นก็คือแมรี่ของ นี่ก็คือแมรี่เมืองแนกซักพี่น้องเอ้ยโอ้โหเห็นปะ นี่แหละบ่อนแม่ตาอยู่ก็สิแหละพี่น้องเอ้ยเป็นวิลล่าน้อยๆเป็นตึกเป็นบ่อนอยู่เป็นกักเจน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นนะ ย่างไปมันฮอดตลาดแล้วแม่ตาอาจจะบ่ได้ถ่ายยัน บ่กล้าถ่าย พี่น้อง มีรถมา พี่น้องเอ้ย ย่างไปเล่น เห็นบ่บรรยากาศพี่น้อง นี่แหละเป็นบ้านที่แม่ตาอยู่ คุ้มที่แม่ตาอยู่ เป็นเมืองน้อยๆอยู่บ้านนอกบ้านนาบ่หลายหลังคาเฮือนดอกพี่น้อง อยู่ เห็นบ่ นี่ก็คือตลาดที่แม่ตาสิไปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เห็นบ่ตลาดก็ได้ นี่แหละบ้านแม่ตาอยู่พี่น้องเอ้ยมันเป็นคุ้มน้อยๆ เป็นแบบนี้ บ่อนแม่ตาอยู่ เนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ตลาดคือที่แม่ตาสิมานี่แหละพี่น้องเห็นบ่ วันนี้เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วพอกันใหม่คลิปหน้าท้ายคลิปนี้แม่ตาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ยไปแล้ว